เออนี่ดูของ
ที่จอดไว้ที่ไหน อ๋อรถยนต์มาใช่ป่ะ
ใช่ปกติมารถเครื่องไงไอ้ที่ไม่ชอบขับรถยนต์มาขับยาก
รถเครื่องเอาไว้มาข้างหลังเยอะแยะ
ของมันตกมามา
อ๋อ เมื่อวานมีนก็มาเมื่อวานก็มาร้านเราเนี่ย
เมื่อวานมาน่าจะเป็นตอนมืดสองทุ่มแทนคุณบอก พีระมิดไข่มุกหนึ่งแก้วของพาน่า เออเอาฝนไปด้วย มาของหวานไม่ตก เอาพยางออกไหม แต่กลัวฝนมันสาด อุ้ยผมชมพูกระเด็นเข้าตา
นิสนึง
เหมือนฝนจะหยุดหรือว่าจะตกต่อ
มันเรื่อยๆนะ
เรื่อยๆมันลาก
ฝนมันตก ไม่หนักแต่มันเรื่อย
ลากลากยาวตลอดเลย
ๆเนี่ยมันตกเม็ดเล็กๆเนี่ยแหละ
ตัวเปียกเลยนะ
ตกเรื่อยๆไม่ยอมหยุด
ตกไม่หนัก
ครับแต่ยังดีนิดนึงยังขายได้
แล้วก็ลมแรงด้วยนะหน้าต่างปิดอย่างตุ้ม
ลมแรงลมแรงช่วงหัวฝน
เป็นทั้งหมดสามสิบบาทสี่สิบสี่สิบห้าบาทค่ะ กลิ่นแรง ลาดเดียว
เขียว
ขอบคุณค่ะ
เขียวกับโค้กเขียวผสมโค้ก หรือว่าเขียวแล้วก็โค้ก อ๋อเขียวละสิบนะ เอาโค้ก
เอา โค้กสิบบาทเนี่ย
ไปไหนแล้ววะหายยัง
หายแล้วนะ
เอาอะไรดีลูก
เจอชาบูไปหายเลย
คนใจ
ยี่สิบน้ำส้ม
ไม่เป็นไรเจ็บคอจริงๆแล้วก็เชื้อคำเป็นมันลงท้องปวดท้องนะ
นะ
อ๋อจะกินของร้อนๆโล่ง
ทั้งวัน อยากพักผ่อน
ครึ่งวัน เอาลูก